รายการเสียงธรรมคณะสงฆ์กรุงเทพมหานคร เป็นรายการธรรมะที่เผยแผ่พระพุทธศาสนา เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย
ขอเจริญพร พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เสียงธรรมจากกรุงเทพมหานครวันนี้ มาวัดสังข์กระจาย วัดสังข์กระจายอันมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพิสารวิพัฒนพิธาน เป็นเจ้าวาด ได้ ให้ญาติโยมได้พบกับหัวข้อสำคัญสำคัญ สี่หัวข้อด้วยกัน หัวข้อที่หนึ่งคือธรรมะดีๆจากพระเดชพระคุณพ่อเจ้าวาดซึ่ง ให้พร ในเทศกาลปีใหม่ รวมถึงหัวข้อธรรมะ อันนำไปใช้ในชีวิตประจำวันหัวข้อที่สองเป็นหัวข้อที่ พูดถึงสถานที่ สำคัญของวัดเรียกว่าเป็นสถานที่ดี หัวข้อที่สามเป็นหัวข้อที่เรากล่าวถึงกิจกรรมเด่นของวัดสังข์กระจาย หลายหลากไม่สามารถจะเล่าให้หมดได้ ในเทปนี้ กิจกรรมสุดท้าย กล่าวถึงบุคคลดีเด่นของวัดสังข์กระจายที่มีคุณูปการต่อวัด ขอเจริญพร
สทาโสถีภวันตุโว ขอเจริญพร ท่านทั้งหลาย ในวาระ ปีใหม่นี้ อาตมาภาพ ขอ ส่งความปรารถนาดี ให้ท่านทั้งหลายมีความสุข ความเจริญ ตลอดปีใหม่นี้ วันคืน ล่วงเลยผ่านไป จน บรรลุถึง ดิถีขึ้นปีใหม่นี้ เราควรคำนึงถึงวันเวลาที่ล่วงไปนั้น เราได้กระทำกิจอะไรที่เป็นสาระประโยชน์ แก่ตนเองครอบครัวและประเทศชาติบ้าง เมื่อถึง วันขึ้นปีใหม่พศใหม่นี้ เราควร จะระลึก ว่า สิ่งใด ที่เรายังไม่ได้กระทำหรือเรากระทำแล้ว ถ้าสิ่งที่เรา กระทำแล้ว สิ่งนั้น เป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม เราก็ควรจะ ละเว้น เลิกประพฤติ กลับมาประพฤติ สิ่งที่ดีงาม อันเป็น มงคลแก่ตนเอง และ บุคคลรอบข้างครอบครัวตลอดถึงประเทศชาติ ถ้าเรากระทำความดีแล้ว ความดีนี้ จะนำผลคือความสุขกายสุขใจมาสู่ตนเอง และ ครอบครัวตลอดถึงประเทศชาติ เพราะการกระทำความดีนี้ เป็นเหตุ ที่นำมา ซึ่งมีความสุขเป็นผล การสั่งสม ความดีงามนี้ เป็นเหตุให้นำความสุขมาแก่ตนเอง และ สังคม สังคม ในปัจจุบันนี้ ที่ ไม่สงบมีความเดือดร้อน เพราะเรา ไม่ประพฤติตามธรรมะคำสั่งสอนของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ถ้าเรา มาประพฤติตามธรรมะ คำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้าแล้ว ธรรมะนั้น จะย่อมคุ้มครองรักษา ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ให้ได้รับความสุข มีความร่มเย็น ถ้าต่างคนต่างประพฤติตามธรรมะ สังคมนั้น จะ อยู่กันอย่างสงบ สันติไม่เดือดร้อน มีความสุขความเจริญ หลักธรรมในพุทธศาสนา ที่องค์ได้ สั่งสอนว่า ให้ละ ความชั่ว ประพฤติสุจริต ทางกายทางวาจาและใจ และทำใจ ให้สะอาดหมดจดจากเครื่องสมองนี้ เป็นคำสอนของพุทธเจ้าทุกพระองค์ การประพฤติธรรมนั้น ในเบื้องต้น ที่จะให้เป็นบุญ นั้น มีสามประการคือหนึ่ง ให้ทาน สองรักษาศีล สามเจริญภาวนาอบรมใจ ให้ หมดจด ให้เกิดปัญญา ทานนั้น เป็นการ ให้ เสียสละ ทานนั้นก็จำแนกเป็น ทานวัตถุ คือสิ่งของ ที่เรามีอยู่สละแบ่งปันเจือเจือจานจุนเจือซึ่งกันและกัน แต่ผู้ ต้องการ ได้รับความช่วยเหลือ หรือทำบุญในทางพุทธศาสนาด้วยการ ไปจากทาน ด้วยการ ใส่บาตรและ ก่อสร้างถาวรวัตถุในพุทธศาสนา ทานอีกประการหนึ่ง เรียกว่าธรรมทาน การให้ทาน เป็นธรรมคือ ให้ คำแนะนำ สั่งสอนให้เขาประพฤติดีปฏิบัติชอบ นี้ประการหนึ่ง อีกประการหนึ่ง อภัยทาน คือการ ให้อภัย ซึ่งกันและกัน ไม่ ไม่ถือโกรธ ไม่อาฆาตพยาบาท นี่ก็เป็นทานอีกประการหนึ่ง ข้อที่สองศีล การรักษากายวาจา ให้เรียบร้อยให้กายวาจาเป็นปกตินั้น ทั่วๆไปเรียกว่าศีล นิจศีลศีลห้า ศีลที่ ประจำในหมู่สังคม สัตว์โลก ศีลห้าประการนี้ เป็น ศีลทั่วๆไปที่บุคคลเรานั้น จะต้องมีศีล โลกทุกวันนี้ ได้รับความเดือดร้อน เพราะ บุคคล ไม่ประพฤติ ตามศีลห้า ศีลห้า นั้น ก็มี ไม่ฆ่าไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลัก ของของเขา ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จ ไม่ ดื่มสุรา เมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทนี้ เป็นศีล ของ บุคคลทั่วๆไป เมื่อเราประพฤติตามศีลห้าแล้วสังคมนั้น ก็เว้นจากความเบียดเบียน ซึ่งกันและกัน อันเป็นเหตุ นำความสุขมาสู่สังคม ข้อที่สาม การ เจริญภาวนา ก็เพื่อจะ ทำใจนั้นให้เราเกิดปัญญา รู้แจ้ง ในสัจธรรม เป็นเหตุ ให้เราละความโลภความโกรธความหลงได้ อันเป็น จุดมุ่งหมายในทางพุทธศาสนาที่องค์ได้ตรัสไว้ สามประการนี้ ถ้าเรายังไม่ได้ ประพฤติปฏิบัติธรรม คือละในสิ่ง ที่ควรละเว้นในสิ่งควรเว้นแล้วก็ทำสิ่งที่ควรประพฤติ ให้มีขึ้น ทางกายทางวาจาและใจ เราก็ควรจะเริ่ม กระทำคุณงามความดี ในปีพศใหม่นี้ ไม่ควรปล่อยเวลาให้ล่วงไปโดย เปล่าจากประโยชน์ เพราะ วันคืนที่ล่วงไปแล้ว ไม่สามารถที่จะ ให้กลับคืนมาได้ ฉะนั้น เราควรกระทำความดีด้วยการละความชั่วประพฤติแต่สิ่งที่ดีงาม เพราะการกระทำ สิ่งที่ดีงามนี้เป็นเหตุนำความสุขมาให้ แก่ตนเองและ หมู่คณะสังคมตลอดถึงประเทศชาติ จะได้บังเกิดความร่มเย็นเป็นสุข ถ้าทุกคนเราประพฤติตามธรรมะ ละในสิ่งที่ควรละควรเว้น ประพฤติในสิ่งที่ ควรประพฤติ ธรรมะของพระองค์นั้นมีสองส่วน ส่วนที่ ข้อให้ ละ เรียกว่าปหาตัพพธรรม แต่แก่เว้น ทุจริตทางกายทางวาจาและใจ ธรรมที่ควรประพฤตินั้นเรียกว่าภาเวตัพพธรรม ธรรมที่ควรกระทำให้มีความเจริญงอกงามในจิตใจ ได้แก่ประพฤติ สุจริต ทางกาย ทางวาจาและใจนี้ ถ้าเรากระทำได้ดังนี้แล้ว เป็นเหตุนำความสุขมาให้แก่ตนเองและ สังคม เป็นเหตุให้ ที่อยู่ร่วม กัน ในหมู่คณะนั้น มีความสุขไม่เดือดร้อนใจ เพราะต่างคนต่างประพฤติความดีงาม สังคมนั้นจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ไม่มีความทุกข์ การไม่ ทอดทิ้งสิ่งที่ควรประพฤตินี้ ทำการงาน ถ้าประกอบอาชีพ กระทำการงานนั้นก็ประกอบด้วย อาชีพที่เป็นสัมมาอาชีวะ อาชีพที่ถูกที่ควร เว้นจากมิจฉาอาชีวะ รีบกระทำการงานนั้นให้สำเร็จลุล่วงไป โดยไม่ค้างค้าง จะเป็น หน้าที่การงานหน้าที่ ความประพฤติ ถูกต้องดีงาม ถ้าเรากระทำได้ดังนี้ เราก็จะมีความสุขความเจริญ การกระทำหน้าที่ไม่ข้ามขางนี้ เป็น มงคลประการหนึ่ง ในมงคลสามแปดประการถ้าเราก็ทำได้ เราก็จะเป็นถึงความ เจริญมีความสวัสดี การสั่งสมซึ่งความสุขนี้ เป็นเหตุ ให้ถึงความสุขความเจริญ แม้เราจะอยู่ใน โลกนี้ เราก็มีความสุขความเจริญ แม้จะละไปใน โลกหน้าคือถึงความสิ้นชีวิตไปสู่ในภพหน้า ก็มีความสุข มีความบันเทิงใจ ที่ว่ามีความ บันเทิงใจความสุขในโลกทั้งสองคือในปัจจุบันที่เรายังมีชีวิตอยู่นี้ แม้ละไปแล้ว ก็ บันเทิง ในโลก